ครับสวัสดีครับผมปาวิทย์รัตนพงศ์ครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 บ้านมะร้องตำบลพงศ์ประศาสตร์อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ครับ บ้านมะร้องเปิดการบวรออนทัวร์ไปแล้วเมื่อเดือน กันยายนที่ผ่านมาครับก็มีการต่อยอด ตามแนวศาสตร์พระราชา ขับเคลื่อนด้วยพลังบวรนะครับก็ตอนนี้เรามีฐานเรียนรู้เพิ่มเติมอีก 5 ฐานครับโดยเราพาไปชมฐานแรกก่อนนะครับฐานแรกเป็นฐานผาผึ้งครับผาผึ้งโดยผาผึ้งเนี่ยเป็นการผึ้งที่มาอยู่โดยธรรมชาตินะครับอยู่ธรรมชาติโดยเฉพาะเดือน 4 เดือน 5 หรือว่าเดือน มีนาเมษาพฤษภาเนี่ยเป็นผึ้งที่มาอาศัยอยู่มากมายครับเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก24 รังครับในช่วงนี้ก็คือไม่ใช่หน้าเดือน 4 เดือน 5 ก็อาจอยู่ประมาณ 3-4 รังครับเป็นผึ้งธรรมชาติและมีรังที่ใหญ่มากครับขนาดเป็นเมตรครับ 2-3 เมตรครับก็คือธรรมชาติเราไม่มีการไปรบกวนไม่ไปแยกครับคือไปปล่อยให้ธรรมชาติ ของการ อยู่อาศัยของผึ้งครับก็คือถ้ำ เรียกผาผึ้งครับโดยเกาะที่ด้านผาของเขามาร้องครับ ส่วนฐานที่2ที่เราจะพาท่านไปดูครับคือฐานถ้ำไทรครับ ถ้ำไทรก็เป็นถ้ำหนึ่งในเขามาร้องลูกนี้ครับเพราะว่าบ้านมาร้องลูกนี้เขาลูกนี้ไม่มีถ้ำมากมายหลายหลายถ้ำครับถ้ำไทรก็เป็นหนึ่งถ้ำที่มีความสวยงามครับงดงามมากครับมีหินงอกหินย้อยแล้วอีกอย่างเป็นธรรมชาติมากครับยังบุคคลหรือว่าทาง ประชาชนต่างๆก็ยังไม่ได้เข้าครับเพราะยังไม่ถ้ำปิดอยู่ยังไม่ได้เปิดใช้ บริการหรือว่ายังไม่ได้ให้ลูกค้าหรือว่านักท่องเที่ยวเข้ามาในการดำเนินการท่องเที่ยวเลยแต่ว่าณปี 64 เราจะเปิดเป็นถ้ำเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ของบ้านมาร้องนะครับคือถ้ำไทรครับ ที่3ก็ที่เราจะนำเสนอคือ การทำ ไข่เค็มครับ คือเดิมทีเรามีไข่เค็มสมุนไพรใบเตยครับเราทำสืบเนื่องมา 2-3 ปีครับแต่เราจะต่อยอด การทำไข่เค็มโดยการทำเป็นน้ำพริกไข่เค็มนะครับไข่เค็มโดย มีการพัฒนาจากไข่เค็มธรรมดากลับเป็นพัฒนาเป็นน้ำพริกไข่เค็มครับก็เดี๋ยววางออกสู่ตลาดเร็วๆนี้นะครับ ส่วน ฐานที่ 4 ครับ เป็นการทำขนมครับเรื่องของขนมหวานเป็นอาหาร พื้นถิ่นและอาหารที่ดั้งเดิมครับบ้านเราเรียกขนมเปียกปูนครับขนมเปียกปูนเนี่ยเป็นขนมโบราณโบราณครับตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มีการกวนของบ้านเรามีการกวนขนมเปียกปูนเปียกปูนเนี่ยเป็นส่วนผสมของมะพร้าวด้วยครับก็เราส่งเสริมการให้ทำมะพร้าวเป็นส่วนขนมอย่างน้อยก็มีการใช้น้ำมันมะพร้าวในการกวนนะครับแล้วก็มีใบเตยนะครับใบเตยเพื่อว่าสารสีเขียวใบเตยของใบเตยมะพร้าวแล้วก็สุดท้ายมันจะโรยหน้าด้วยมะพร้าวมะพร้าวอาจจะไม่มะพร้าวแก่มากมายมะพร้าว อ่อนๆหรือว่ามะพร้าว ปานอ่อนปานแก่นะครับก็คือได้มีความนุ่มและความมันของมะพร้าวนะครับก็เป็นสิ่งที่ ชวนเชิญให้ท่านมารับประทานครับ ส่วนที่ฐานที่5นะครับเป็นการเชื่อมโยงครับเชื่อมโยงของบ้านทองเม็ดครับบ้านทองเม็ดของ ของอาจารย์รัตดาคืออยู่ในพื้นที่ของตำบลพงศ์ประศาสตร์นะครับก็พื้นที่ติดกับหมู่ที่ 4 บ้านม้าร้องครับก็ดำเนินการ ตั้งแต่เริ่มกระบวนการตั้งแต่เริ่ม ทองมาสะพานครับ ต้นเดือทองสะพานโดยมีการบรรยายรายเล่าเรื่องและมีสิ่งต่างๆที่ศึกษาเรียนรู้ตั้งแต่ ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำครับจนถึงกระบวนการร่อนทองแล้วก็เป็นทองเพชรออกมาครับก็คือ สรุปแล้วก็มี 5 ฐานเรียนรู้ที่เพิ่มเติมขึ้นมาในการต่อยอดของพลังบวรออนทัวร์ครับ